สนใจคันนี้นะครับ สนใจคันนี้ KOBELCO SK สองร้อย ขีดสิบ Mark Ten สวัสดีและกทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบและกระทั่งเพจ เราผมใจอีกนมทอนคนบอกคนจ่าครับพี่น้อง ทักทายและก็รายงานตัวตามตามเดิมครับ ที่เรามาดู คนจะซื้อสนใจคันนี้ เออ มันเดิมครับ สนใจในความเดิมของรถ คันนี้ แคเรียบนเดิม ทุกอย่างเดิม กาดเดิม เฟรมถาด เนาะเฟรมถาด โซ่ก็ยังโอ นะครับ เฟรมไม่มีหลุมสนิมหนึ่งละ เฟรมไม่มีหลุมสนิมยังไม่ได้เก็บสี เราอยากเห็นเดิมๆแบบนี้ในการซื้อนะครับไม่อยากไม่อยากได้ที่มัน คือจังสั่นไหนเขาเห็ดสีแล้วก็ มันไม่เห็นนะกันเลย
รถนี่บ่ได้ขุดดินเลย
ฮะ
รถนี่บ่ได้ขุดดิน
รถเห็นยัง
ปุ้งกี้ปุ้งกี้มัน <laughs> เพิ่งสังเกตปุ้งกี้
บ่เบิดบ่
ปุ้งกี้มันไปแท้ถึงมาถือเลย
อ่ามันไม่ได้ขุดดิน อันนี้นะสนใจคันนี้ สวยไหม นะถามก่อนประตูบุบนิดหน่อย น่าจะอยู่ไซต์งานก่อสร้างมากกว่าคันนี้ ดูจากรอยนี้น่าจะไม่ไม่ไม้ก็เหล็กหรอวะ <laughs> ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ เอกแทรกเตอร์เนาะทำทำไว้แล้วล่ะคันนี้หนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งคันนี้สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะครับสองล้าน หนึ่งแสนเก้าหมื่น รถ แปดพันชั่วโมงนะฮะ รถนี่แปดพันชั่วโมง เอ๊ดูข้างหน้าหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะครับ ขอดูติ๊กติ๊กหน่อย อยากดูหน้าจอ เอ เอ ซี on หน่อยสิ ดูกล้อง แปดพันเก้าร้อย ยี่สิบเก้าชั่วโมง ระดับน้ำมันโซล่าต่ำอย่างแรง <laughs> เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยเร็ว เอา ก็ แต่ว่าถามว่าชอบไหม ชอบนะครับคันนี้ งามครับ แต่ว่าข้างในก็ มีแตกนะ ที่นั่งทำไมมันแตกไป ชอบในความเดิมนะ ชอบในความเดิม ไม่ชอบในความใหม่ที่ทำสีขึ้นมา อันนี้ปุ้งกี้ก็จากบริษัทนะครับอาริยะ เอ อี น่าจะไม่ได้ใช้ขุดดินนะครับคันนี้ ส่วนมากน่าจะอยู่ไซต์งานก่อสร้างมากกว่า เบิ่งจากการ เบิ่งจากปุ้งกี้ อ๋อดูเครื่อง เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเครื่องหน่อย รุ่นนี้เนี่ย เอ่อ Mark Ten Mark Ten เครื่อง ขออยากดูเครื่องนะครับ เครื่อง โอเค เจ โอ ห้า อี ที จี นะครับ <coughs> ตัวนี้ยังเป็น ฮีโน่อยู่เหมือนเดิมเนาะยังเป็นฮีโน่อยู่เหมือนเดิม ปิดไว้ อึ๊บ ท่อไอเสียเดิมๆ มอเตอร์สวิงล้างแล้วแห้ง แห้งดีนะครับแห้งดี อันนี้ไม่มีลายหัวแยกนะครับลายหัวแยกบ่มี ถ้าผู้ใดก็อยากได้ก็ลองติดต่อเบิ่งนะครับเอกแทรกเตอร์นะครับแต่ว่าเราก็สนใจอยู่แค่นี้ ถามว่าสนใจไหมสนใจนะฮะ ก็ใครตกลง ก่อนก็ก็ได้ไปก่อนนั่นแหละ ให้เรา ต้องรอดูหลายๆอย่างดูบั้นทงบั้นท้ายหน่อย มีกล้องท้ายกล้องหลัง ไม่ได้ขุดดินอะ หน้างานไม่น่าจะเป็นขุดดินถ้าขุดดินเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ อันนี้นี่เนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสี สีเดิม ข้างล่างถ้า ลุยๆหน่อยก็จะบุบเข้าไปนะครับบุบเข้าไปแต่ว่าอันนี้ เดิมๆไม่บุบนะ เดิมๆไม่บุบ เห็นปะ มันอาจจะไปขุดดิน ขุดกันมีหน่อยฮะอยู่น้อย ไอ้ ห้อยหะมองนี้เนี่ย ร้อยหะมองนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย ดินมันขึ้นไปอยู่แท็กนะสังเกตอาการดินขึ้นไปอยู่แท็กแล้วคนขับไม่ปั่นออก คนขับไม่ปั่นออกแล้วก็มา เสียดสีกับอันนี้ ก็เป็นรอย ปั๊ม ไม่ต้องห่วงนะ ปั๊มตัวนี้ก็เป็นคาวาซากินะครับ คาวาซากิ ไม่ใช่ เค เจ็ด เค สาม นะครับอันนี้เป็น เค ห้า เค ห้า วี จัดไป สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็คันนี้ สมราคานะสองล้านหนึ่งแสน เก้าหมื่นบาทครับใครอยากได้ก็ติดต่อที่เอกแทรกเตอร์ครับ <laughs> search หาดูใน YouTube ใน Facebook นะครับ เอาขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ คันนี้ก็สนใจจีดอกเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง โชคดีไม่ใช่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ